ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปแลบรรยากาศช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะกับกิจกรรมต่างๆทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะการขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะโดยรัฐมนตรีจิราพรค่ะลงพื้นที่ใต้ขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้ปัญหาหนี้นอกระบบหนี้ครัวเรือนเร่งว่าเป็นกลไกซอฟต์พาวเวอร์เพื่อจะยกระดับเศรษฐกิจฐานรากค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์จังหวัดสงขลาสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือว่าสทบเขามีการจัดกิจกรรมกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนแล้วก็การประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองภาคใต้โดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยผู้แทนคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองระดับจังหวัดแล้วก็อำเภอในสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเข้าเข้ารวมว่า หนึ่งพัน คนโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อจะเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนให้กับหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสร้างงานเพิ่มรายได้และก็ลดรายจ่ายรวมทั้งส่งเสริมพัฒนาหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองให้มีขีดความสามารถในการจัดระบบและก็บริหารจัดการเงินทุนของตัวเองโดยรัฐบาลได้จัดสรรเงินให้กับกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองแต่ละแห่งแห่งละหนึ่งล้านบาทนั่นเองค่ะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ถือเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อเสนอแนะและก็ปัญหาอุปสรรคของเครือข่ายเพื่อให้กองทุนและก็ชุมชนเมืองต้นแบบที่เป็นประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหานี้นอกระบบได้มีโอกาสส่งต่อแนวคิดการบริหารสู่กองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองอื่นๆที่ผ่านมานะคะกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองได้มีการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากมุ่งเน้นสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนส่งเสริมการออมและก็สร้างวินัยทางการเงินให้แก่ประชาชนในชุมชนและก็ในกลุ่มชุมชนด้วยปัจจุบันก็มีสมาชิกทั่วประเทศนะคะประมาณสิบสามล้านคนสำหรับสมาชิกที่ต้องการพัฒนาทักษะด้านอาชีพค่ะก็จะให้มีการลงทะเบียนกับกองทุนและก็ในอนาคตก็จะแลว่ากองทุนจะมาเป็นกลไกขับเคลื่อนกับซอฟต์พาวเวอร์ได้ซึ่งก็จะต้องไปหารือในคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปค่ะลองฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีค่ะ
ทางโครงการวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่มีทั้งการเสวนานะคะให้ความรู้ในเรื่องของหนี้นอกระบบด้วยแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนที่เกี่ยวข้องกับกองทุนหมู่บ้านนะคะที่ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วทั้งตัวแทนเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านเองก็ตามหรือว่ากรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้มีส่วนในการที่จะให้ความเห็นข้อเสนอแนะในการจะพัฒนายกระดับกองทุนหมู่บ้านให้ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนได้มากที่สุดในอนาคตค่ะ อ๋อคือต้องเรียนว่าภารกิจเฉพาะหน้าในขณะนี้ก็คือกองทุนหมู่บ้านเนื่องจากว่ามีสมาชิกกองทุนทั่วประเทศอยู่ประมาณ สิบสาม ล้านคนนะคะแล้วก็มีเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านที่เข้มแข็งมีกรรมการกองทุนหมู่บ้านที่เข้มแข็งก็เป็นหนึ่งในกลไกในการรับสมัครลงทะเบียนซอฟต์พาวเวอร์ก็คือสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะ upskill reskill ในสาขาต่างๆ สิบเอ็ด สาขากองทุนหมู่บ้านก็จะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้นะคะนี้ในอนาคตเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะมีโครงการอะไรที่กองทุนหมู่บ้านสามารถที่จะทำเพื่อจะช่วยในการที่จะเพิ่มศักยภาพในการยกระดับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้บ้างค่ะก็คงต้องคุยกันต่อเนื่องในกรรมการกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปค่ะสำหรับนโยบายในอนาคตก็คงต้องรอความชัดเจนกับการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ต้องรอให้พรรคร่วมรัฐบาลได้พูดคุยกันเพื่อจะกำหนดทิศทางการทำนโยบายร่วมกันต่อไปแต่ฉันเชื่อมั่นนะคะว่าด้วย ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ต้องขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่คนตัวเล็กตัวน้อยของเราพี่น้องประชาชนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยภายในงานเขาจะมีการเสวนาค่ะในหัวข้อสถานการณ์และการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืนค่ะแล้วก็หัวข้อไขกลยุทธ์สู่อิสระทางการเงินโดยกองทุนหมู่บ้านต้นแบบโดยผู้แทนสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการให้สินเชื่อโอกาสนี้ค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปเยี่ยมชมบูธต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบูธให้บริการคำปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบบูธคลินิกแก้หนี้บูธจากสถาบันการเงินแล้วก็ไปพบปะกับสมาชิกกองทุนค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรตำบลนาโมซีกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำพริกบานโฮจากกองทุนหมู่บ้านบานโฮแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์พาโทนะคะจากกองทุนหมู่บ้านสะพานพลานอกจากนี้ค่ะก็ยังมีน้องๆนะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งเขาบอกว่าเป็น เอฟ ซีนะคะติดตามท่านรัฐมนตรีจาก
ไอ้ยะ
TikTok ค่ะได้เดินทางไปให้กำลังใจนางสาวจิราพรซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองด้วยนะคะนี่ถ้าเกิดใครติดตาม
ค่ะ อืม
TikTok ของ nbt songkhla จะได้ฟังเสียงของน้องๆว่าทำไมถึงมีพี่นามเป็นไอดอล
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็มีลงมาให้แล่หน้าที่น้องๆเขาแล้งเขามีความแบบภูมิใจเพราะเขาเป็น
อืม ใช่
เอฟ ซี เป็นไอดอลของเขานั่นเองค่ะอืม
ถูกต้องก็จะเห็นจากการทำงานก็จะได้เอาเป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็การลงพื้นที่และช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของกองทุนหมู่บ้านมั่นคงแล้วก็ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเพื่อจะให้ทุกกลุ่มทุกพื้นที่เนี่ยมีความเข้มแข็งไปพร้อมๆกันจากเศรษฐกิจฐานรากไปสู่เศรษฐกิจพัฒนาโดยรวมของทางประเทศนั่นเองค่ะ
อืม อืม ใช่